สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแล้วแต่ด้านะคะ ก็ พักจากการแข่งรถนะคะ แต่จริงๆ ตอนนี้ก็มี แข่งรถนะคะที่สนาม1,000 เมตรบุรีรัมย์นะคะ แต่ว่า ยังไม่ได้ถ่ายลงนะคะ ก็นั่นแหละเรา ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็รถยังไม่เสร็จก็เลยไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้น ก็คือทำรถเสร็จก็คือไปแข่งเลยนะคะ ไม่ได้ลองเลยอ่ะ ก็ฝากเชียร์พี่โอมด้วยนะคะ ก็นั่นแหละ ของสายชิวมีหลายรุ่นอยู่เนาะ ก็วันนี้พี่แพนจะมาทำกล่องสุ่มนะคะ ไม่ใช่ทำสิก็ซื้อมาของนี่ ให้ดูว่าของใคร น้องๆน่าจะรู้ว่าเป็นของใครนะเนี่ยดูรูปก็น่าจะรู้แล้วแหละ พี่เขาสวยและ รวยมากแล้วก็ดังมากๆด้วย ใครรู้นะคะ ไม่บอกว่าของใครให้ นี่เลย คนนี้เลย
Okay.
ใครเป็น FC พี่เขาน่าจะรู้ พี่หรือน้องก็ไม่รู้นะ น่าจะน้องเราเนาะอ่ะ แกะเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตื่นเต้นวะเนาะ จะได้อะไรวะ ก็คือก่อนหน้านี้นะคะ พี่แพนซื้อกล่องสุ่มน้ำหอมมาดามฟิน แต่ว่า ก็เขาแจกเงิน จาก100ถึง100,000 บาทนะคะ แต่ว่าไม่ได้มารีวิวเลยอะ่ะ ก็คือไม่ได้ถ่ายนะคะมัวแต่ยุ่งกับอะไรก็ไม่รู้เราก็แกะได้ พี่แพนได้อยู่100 บาท <laughs> ไม่เป็นไรแต่ว่าเราชอบไงเราชอบ อยากรู้ว่าข้างในมันเป็นอะไร อันนี้ก็คือนิดนึงทีละนิดนะคะ ตื่นเต้นมาก ได้อะไรเนาะ จริงๆมันแกะง่ายนะ แต่ว่าให้มันยากเฉยๆจะได้ตื่นเต้น เอ้ยได้อะไรอ่ะทุกคน ทำยังไงให้หุ่นปัง ยากอะไรของเขาหรอกไม่รู้ นี่ก็จะได้เป็นเฮ้ยยางเปาด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวพอเอาไว้สุดท้ายแล้วกันเนาะไปแกะสุดท้าย ดูนะว่ามันมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นกาแฟนะคะ มันอ่านว่าอะไรไม่รู้ จากโกโก้กันอันนี้น่าจะเป็นกาแฟของ นะคะนี่
โกโกวา
โกโกวาใช่ว่ะ <laughs> เป็นกาแฟของโกโกวานะคะ ติดลิขสิทธิ์สารสุ ได้2 กล่องนะคะได้กาแฟมา2 กล่องแล้วก็ อันนี้ก็คือ อะไรเนี่ยลิป อันนี้เขาเรียกลิปลอกที่มันลอกปากอะที่ทาไปแล้วมันลอกแล้วก็จะเป็นสีนะคะอันนี้
Okay.
3แล้ว ไอ้กาแฟอีกกล่องนึงเด็กอันนี้เป็นอะไรกาแฟเหมือนกัน no sugar 3กล่องนะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องชงกาแฟ ไม่ใช่เครื่องสิ เป็นเหมือนเขย่าเหมือนเช็คอะขวดเช็ค แล้วก็ สมุนไพรกระชายขาว น่าจะคืออันนี้ได้ชุดนี้ก็คือพี่แพนก็น่าจะผอมรอดูเลยทุกคน รอดูเลยว่าพี่แพนจะผอมไหมนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือผ้าสามสีเหรอ ที่เขาผูก ต้นไม้หรือเปล่า ที่เขาผูกต้นไม้ผูกอันนี้เขาเก็บมา ก็นั่นแหละ ก็เดี๋ยว ไปผูกที่ศาลพระภูมินะคะก็ได้
Okay.
โอเคค่ะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ ซอง แต่มันเหมือนแบบว่าซองบางๆอ่ะ มันเป็น น่าจะแบ่งร้อยไหมวะ แบ่งพันหน่อยเถอะให้คืนเลยเนี่ย เห็นสี โอ้ my god เฮ้ย20 บาท พี่แพน ตีสูงไปนะคะ ว่าจะเป็นน่าจะได้ประมาณ100 บาท แต่ได้20 บาทนะคะ แทนหมดแล้วนะคะ ก็ได้20 บาทนะคะ แล้วก็กาแฟอันนี้ก็คือมูลค่าน่าจะเกินแล้วแหละ
Okay.
กล่องสุ่ม ถ้าจำไม่ผิดกล่องสุ่มอันนี้999 บาท ได้หมดนี่เลยนะคะ นี่ก็ เพื่อความผอมแล้วกันเนาะ
Okay.
ไม่ได้ตังค์แต่เราได้ความผอมแล้วกัน ซื้อหวยก็ไม่ถูก อันนี้ก็ได้20 บาทก็ถือว่า ตามนั้นค่ะทุกคน <laughs> ก็นี่นะคะก็เป็นชุดพร้อม หุ่นดีเลยแล้วกัน
Okay.
ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือพี่แพนมารีวิวให้ชมแบบ สนุกสนานสนุกสนานเฮฮานะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามี คลิปอื่นก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องแล้วแต่ด้านะคะ แล้วก็ฝาก ติดตามผลงาน แข่งรถของพวกเราด้วยงาน1,000 เมตรนะคะ อย่าลืมงาน1,000 เมตรแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดานะคะ
Okay.
ก็แข่งเสร็จแล้วแพ้ชนะก็ ไม่โกรธกันนะคะ ก็แล้วแต่บางทีมันไม่ได้ถึงกับเก่งขนาดนั้น บางทีคนเก่งๆก็ยังเสียโอกาสก็มีอ่ะตามนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ